โอเคสวีดัสแอนสวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านด้วย ตอนนี้เราอยู่กันในเกม The Backroom ใน Roblox คือ มาเล่นเพราะว่าเห็นว่ามันอัปเดตแล้วนะ เห็นว่ามันอัปเดตเลยเอ้ยอยากจังเลยเอ้ยอยากเล่น เลยมาเล่นเกมนี้นะครับ แล้วดูสิ่งที่มัน มีสิ ค่อยมาซื้อค่อยมาซื้อ ตอนนี้ยังไม่มีโล เดี๋ยวเข้าไปในเกมกันเลย แอปปืนกล้วย นี่คือคนในแมปของเรา โอเคไปกันเลยแต่มันต้องใส่ชุดเนี่ยแหละ ต้องใส่ไหม อืม ไม่ เขาใส่ใส่สี มันเนียนเลย มาบุย ไปตามเพื่อนนะ มีปืนกล้วยอยู่ไม่ต้องกลัว กลัว เพื่อน ได้อะไร แบตเตอรี่โง่นี่ ทำอะไร เปิดเสียงกัน โอเค โอเคเพื่อน ไปตามไปตามเพื่อนนะฮะ สำหรับคนที่คิดว่าพี่ฮะ โอ้ สำหรับคนนะสำหรับคนที่คิดว่าทำไมผมถึงนานๆทีจะลงคลิปนะฮะ อืมนะคือเรียนไม่อยากลง เพราะว่า ไม่ได้ตัดต่อ แล้วก็ โอ้ เฮ้ย ช่วยนายต้องไม่ช่วย คุณเกต ไม่เพื่อน ไม่ปานีอะไรอะไรเลยเนาะบ้าเนี่ย คือจะช่วยมันก็ไม่ช่วยเลยเลย ไม่ช่วยที่ปืนกล้วยบ้าเนี่ย เดี๋ยวดูซิ เดี๋ยวดูซิแบตเตอรี่สามารถทำได้ได้ไหม แบตเตอรี่สามารถสร้างปืนบ้านี่ได้แต่ต้องใช้สายไฟ นี่อะไรแผงวงจรก้อนหญ้าแล้วก็ แผ่นเหล็ก ก้อนหญ้า นี่คืออะไร ไม่ลงแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์วะ สำหรับคนที่สงสัยนะฮะสำหรับ What the fuck สำหรับคนที่สงสัยนะฮะ ว่าเอาปืนกล้วยมาทำอย่างแรกนะฮะเราลองออก ไป จากเกมนะฮะแล้วก็ไปเก็บจอยกุ๊กนะฮะจะได้บานาน่ากัน นี่จอย เฮ้ย เนี่ยต้นหญ้าต้นหญ้า ก่อนนะขอดูก่อน ต้องการแผ่นเหล็กสามก้อนหญ้าสามแผงวงจรสองถ่านสองเอ้สายไฟโง่หนึ่งเอ้ยสายไฟโง่สอง มันมีตัวอะไร ตอนนี้ คนนั้นพยายามล่อมันไปตรงนั้น เอาอีกเพื่อน นี่ก็ใส่ชุดอวกาศมาแทนชุดกัปตันเหรอ ช่วย ไม่ช่วย มันจะช่วยอะไร อยากเจอนั่นไอ้ตัวเขียวๆอยากเก็บ อยากเจออีก ไม่ โอ้ เชี่ย ไม่ เป็นขี้ เร็วไหมโอ้ย พูดอะไรนักหนา อะไร เพื่อนญาติกูเคยดูการ์ตูนหมด กูเคยดู เพื่อนม้ามึงอยู่ไหน เก็บดีๆไม่เก็บเออแผงวงจรเดี๋ยวก่อนนะมันคือไอ้โง่เขียว โอ้ยกูพร้อม ไม่ช่วยเหี้ยอะไร โอ้โหลีเย่โอ้นะ นะเพื่อนไปอยู่นะเพื่อน ลาก่อนเพื่อน โอเคคลิปก็จบ โอเคคลิปจบเพียงเท่านี้มันจบเพียงเท่านี้เพราะว่ามาถ่ายแป๊บหนึ่งแล้วนะลองทดสอบดูหน่อยว่ากล้องมันโอเคไหมทำบ้าบอคอแตกโอเคไม่ได้นะ โอเค เราฝาก กดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยแล้วนะ ใครที่ไม่กด subscribe และไม่กดไลค์ ขอให้พระเจ้าขอให้การเยี่ยนลงทันแก และอย่ากด dislike ละขอร้อง ลาก่อน